สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะขอมาละเลงสีในกระดาษ Seikai ที่เป็นกระดาษที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เนื่องจากว่างานของเราส่วนใหญ่จะเป็นงานเกี่ยวกับงานลายเส้นเนาะ ส่วนกระดาษ Seikai เนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เหมาะกับงานลายเส้นของเรานะ วันนี้เราก็เลยเออจะมาลงสีเฉยๆนะ จะไม่ได้วาดภาพนะคะ ก่อนอื่นก็ขอตัดกระดาษครึ่งหนึ่งก่อน ถ้าจะลงสีทั้งภาพที่ใหญ่ขนาด เท่า เอ สี่ เนี่ยรู้สึกว่าจะหนักหน่วงเกินไปนะ เพราะเราไม่ค่อยถนัดแบบ เอ่อ ลงสีเลยนะทุกคน เราจะถนัดเป็นต้องวาดลายเส้นเป็นงานภาพคนอะไรเงี้ยเราจะถนัด พวกภาพวิวพวกธรรมชาติอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยถนัดนะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากเสียดายกระดาษไง ก็เลยเออวันนี้ก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ ช่วงเวลาที่เรานั่งทำงานอยู่ ก็จะมี <laughs> คนคอยมาให้กำลังใจนะคะ จะมานั่งดูอยู่ข้างๆทุกวันเวลาที่นั่งทำงานนะ ก็จะชอบมานั่งอยู่ตรงขาตั้งกล้องเงี้ย นางไม่ได้หายไปไหนแล้ว ทุกวันนี้คือโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่ค่อยมาวุ่นวายบนโต๊ะทำงานของเราแล้วนะคะ ก็จะคอยนั่งดูอยู่ห่างๆเนาะ น้องแมวนะ ก่อนที่เราจะติดกระดาษกาวลงบนกระดาษเราก็จะมาทำให้กาวเนี่ยหนืดน้อยลงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาที่เราลอกกระดาษกาวออก กระดาษจะได้ไม่ขาดนะคะ ก็จะทำเป็นวิธีนี้นะคะ อ่า ต้องทำให้กระดาษกาวมีความหนืดน้อยลงก่อน อ่า ก็มีหลายคนถามอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเออทำไมกระดาษเราแข็งแรงแล้วก็ไม่ ไม่ค่อยขาดเนาะเวลาดึงเทปกาวออกก็เราก็จะใช้เป็นเทคนิคนี้ แล้วก็ส่วนกระดาษเนี่ยก็จะมีความหนา สามร้อย แกรมนะคะ ก็จะมีความทนทานอยู่พอสมควรนะคะ พอติดกระดาษกาวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นเทคนิคแบบเปียกบนเปียกทั้งภาพนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวกระดาษ Seikai เนี่ยเป็นกระดาษที่มีความอุ้มน้ำได้ดีมากเลยนะคะ อ่า น้ำก็จะแห้งช้ากว่ากระดาษทุกกระดาษที่เราใช้มาเลยนะคะ อย่างที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยจะเป็นกระดาษของพีระมิดที่จะมีการ วาดภาพลายเส้นลงไปนะคะ ตัวนั้นก็อุ้มน้ำได้ดีอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ไม่เท่ากับของตัว Seikai นะคะ ส่วนตัวคิดว่าตัว Seikai เนี่ยน่าจะเหมาะกับงานประเภทนี้นะ พวกใช้เทคนิคแบบเปียกบนเปียก พวกวาดวิวธรรมชาติโดยที่ต้องการน้ำเนี่ยเป็นตัวหล่อเลี้ยงสีเนี่ย ให้เยอะแล้วก็นานพอสมควรนะ เพื่อที่เราจะต้องการ ใช้สีตัวอื่นๆเนี่ยค่อยๆแทรกเข้ามาเนาะ ถ้ากระดาษแห้งก่อนเนี่ย ทีนี้การเกลี่ยสีมันอาจจะไม่ smooth หรือว่าละมุนเข้าด้วยกันได้นะคะ เราก็เลย ใช้เลือกใช้เป็นของตัว Seikai ดีกว่าเนาะ เราก็จะผสมสีไว้ สัก สามสีเนาะ อย่างสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีม่วงเข้ม สีชมพูกับสีม่วงเนี่ยรู้สึกว่าใช้ด้วยกันเป็นแสงและเงาด้วยกันจะทำให้ภาพดูสวย แล้วก็มีมิตินะคะ รู้สึกว่าการใช้สีม่วงเป็นเงาให้กับสีชมพูเนี่ยภาพจะดูเข้ากันได้ดีมากกว่าสีอื่นนะสำหรับ ที่เราเคยลองใช้พวกโทนสีมานะคะ คิดว่า สองสีเนี้ยเหมาะแล้วก็ เข้ากันได้ดีนะคะ ก็เลยใช้เป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ ขณะที่เราอยากจะทำตัวดอกไม้ให้ดูมีความเบลอไม่ได้มีความชัดมาก กระดาษเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้จะเปียกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะ เราก็จะไล่สี อื่นเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ภาพดูมีความเบลอหรือว่า ภาพเนี่ยมีความดูห่างไกล แล้วก็ดูมีดอกไม้อยู่ด้วยกันแบบเยอะๆ ดูเหมือนว่าเออมีความเยอะนะ แต่ก็ให้ความชัดและก็จางที่แตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่า พวกภาพแนวเนี้ยถ้าอยากจะให้ภาพชัด ก็สีจะเริ่มเข้มขึ้นเมื่อ สายตาเราเห็นว่าภาพนี้มีความใกล้มากขึ้น สีก็จะชัดมากขึ้นนะคะอ่าตอนนี้รู้สึกว่ากระดาษเนี่ยจะเริ่มหมาดๆแล้วนะ เราก็จะเริ่มเติมสีให้มีความ เข้มขึ้น ให้ภาพดูชัดขึ้นมากกว่าตัวที่อยากให้เห็นเป็นภาพไกลๆนะคะ รู้สึกว่าตอนลงสีเนี่ยเราจะทำแบบว่าสลับสลับกันทั้งสองรูปแบบนะคะ ทั้งแบบเข้มแล้วก็แบบจางๆไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าในตอนนั้นคิดว่าเออรูปแบบเราจะทำประมาณไหนดีเนาะ ว่าเอออยากจะให้ชัด ตรงไหนบ้าง อยากจะให้มีความมองเห็นแบบ เบลอๆตรงไหนบ้าง เราก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าพอเราเริ่ม ใกล้จะเสร็จแล้วเราก็จะใช้สีขาวเข้าไปด้วยให้มันดูเหมือนมีความเป็นหมอกๆ มีความเป็นแบบว่าภาพ เหมือนมีหมอกเบลอๆเข้ามานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามไปอะไรนะ แล้วก็แบบทำไปเรื่อยอะทุกคนไม่มีอะไรมากหรอก เออ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทดลองอะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าให้พูดตามตรงเลยก็ไม่ได้ถนัดงานแนวนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากจะมา ลองสีแล้วก็ลงสีแบบ ในกระดาษดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเสียดายกระดาษไงไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลยเงี้ยเดี๋ยวจะทิ้งไปซะเปล่านะคะ ก็เลยลองงานที่ตัวเองไม่ถนัดดูอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูนะว่าเออเวลาทำแนวนี้แบบจะเละหรือว่าจะปังนะคะ กระดาษก็เริ่มหมาดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เริ่มเก็บรายละเอียดโดยให้สีมีความเข้มขึ้นแล้วนะ เวลาขีดเส้นเป็นเส้นตรงเหมือนแบบว่าเป็นต้นของดอกไม้เนี่ยก็จะมีความ ไม่ค่อยสีไม่ค่อยกระจายออกจากกัน แล้วก็จะมีความ เกาะกันเป็นเส้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ก็เป็นการเก็บรายละเอียดภาพที่ให้มีความใกล้ขึ้นมาเนาะ โอเคค่ะ หลังจากลงสีตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะรอให้กระดาษเนี่ยแห้งสนิทนะ อันนี้คือจะไม่รอแบบหมาดหรือว่าอะไรนะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆแกะกระดาษกาวออก การแกะกระดาษกาวเราจะไม่แกะกระดาษที่มีความตั้งฉากกับตัวกระดาษวาดภาพของเรานะ เราจะเอียงกระดาษกาวประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ค่อยลอกกระดาษกาวออกจากกระดาษนะ แล้ว กระดาษก็จะไม่ขาดนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ค่ะ หากใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย